วันนี้นะคะเราก็มาที่ home center CAINZ แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะมาซื้อของอุปกรณ์ไปทำสวนนะคะ จะมีขายดิน มีหญ้าด้วย ดอกไม้ ทางเข้าห้างนะคะ ก็จะมีรถเข็นให้เลือกหลายแบบนะคะ อันนี้เอาไว้เข็นพวก อ่า ดินหรือว่าอิฐบล็อกต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสำหรับน้องหมา น้องหมาใหญ่นะคะ ก็จะใช้อันนี้ อันนี้ก็สำหรับน้องหมาไว้อยู่ข้างล่าง ข้างบนก็ใส่ของได้แบบนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นน้องหมาอย่างเดียว น้องหมาอยู่กับตะกร้า นี่ของเด็กนะคะ แล้วก็รถเข็นธรรมดา นี่คือรถเข็นที่ใช้ซื้อของทั่วไปที่ไม่มีน้องหมานะคะ ものも買いたい、あの、洗剤とか。
ああ。まずは洗剤。
あっちはガーデンかな。どっちから出る？向こうから出る？向こうから出るならここから始めます。
あ、向こうからそうか出れるのか。で、向こうから見た方がいいね。
うん。が大きい方買った方がいいんじゃない？どんどん。
もうそう、ちっちゃくなる前提だから、にじゅうはち。
いや、だって。อันนี้เป็นรองเท้าสำหรับใส่ออกไปตรงระเบียงไปตาก
そんな痛くなくていいね。
ผ้าหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคือมันไม่อมน้ำ
にじゅう。
แต่ว่าอันนี้เจ็บเหรอ เออ อันนี้เจ็บ
これは痛い。
สัก
っていうのっぽいでもできるね、もう。
じゃあ私、あの、裏から出ると、
ああ、あっちだ。
そう、冬だ。ที่โซนการ์เด้นนะคะ ก็จะมีกระถาง อุ๊ย อันนี้ถูกอะ เอาไปแล้วก็จะมาซื้อนะคะ ตัวยางอันนี้あっちの方がいい。今使ってるやつがいい。ครั้งที่แล้วนะคะ เราซื้อไปเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ สองพันแปด ยี่สิบเมตร今使ってる。うん。
一番、一番短いので、
うん。
これか、にじゅうメートル。
これ、にじゅうの方がいい。じゅうじゃ短い。
あ、じゅうじゃ短い。
うん。มันจะไม่ค่อย อุ๊ย มันจะไม่พัน ไม่ค่อยพับ แล้วก็ม้วนง่าย มาคิยาซุย เท่าไหร่ สองพันแปดร้อย
せんろっぴゃくえん。
ก็จะมีต้นไม้นะคะ อุ๊ย น่ารักจังเลย นี่นะคะ คือ อุ๊ย น่ารักอะ เป็นยางอินเดีย ชอบชอบ あれは何？
除草剤。
うん。お父さん買わせてくれない。
え
えっと、นี่ไง คาวาอิ ซื้อไหม
ー、そうね。
น่ารักนะ ดีดีอ่ะ สวยด้วย คือซาลาไนด้วย สี่พัน ประมาณสี่พันบาท ไม่เอาเป็ด ครั้งก่อนมาซื้อที่ตัดหญ้าไปแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา
トマトを剥がす。
อยากจะเลาะไอตัวหญ้า หญ้าสนามนะคะ เป็นสำหรับปลูกพวกตระกูลอะไรนะ พวกกระบองเพชรนะคะ หรือว่าอันเนี้ยที่เนื้อมันจะอ้วนๆหน่อยนะ ออกทิชชู่ที่บ้านมีอยู่ ทิชชู่ที่จะลอกหญ้าสนามออก どんなおすすめโอ้
こういうので掘る。
คุมะคุมะอ๋อ อันนี้ทำไมอันนี้ถูกอ่ะ อ๋อ อันนี้ これ安いね。そうさん。อันไหน どっち？短い？
うん、こっちでいいんじゃないかな。うん。
重たいね、これは。
やば、最後だな。
เดี๋ยวดูท่อเพิ่ม ดูสีโซนต้นไม้ ชอบจังเลยอ่ะ เก้าพัน ขอโทษ <laughs>
うん、しゃもじ。
เอาไว้รูปหัวแมวที่ตักข้าว รูปที่ตักข้าว
しゃ。
เอ๊ะเอาไว้นวดแมว <laughs> นวดหน้าแมวให้แมวหน้า วีเชฟ <laughs> ไปดูอันนี้ นี่พาสต้านะคะ เป็นกล่องที่เอาพาสต้าใส่แล้วก็ใส่ไมโครเวฟได้ ก็จะได้เส้นพาสต้าเลย มีที่หุงข้าวด้วยไมโครเวฟ ก็ หืม อะไรนะ เซโกมิ อาโซ
うん。
すごいいいじゃん CAINZ นะคะ เขาก็เปลี่ยนแล้วเป็นราคาที่โชว์เป็นราคาที่รวมภาษี นี่สาこれもいいね。อืม
切り場。
ล้างแล้วก็เทน้ำออก
うんうん。水切り場。
ใช่あとこれ折りたたみやつ
あ、バケツ。
เป็นอ่างแบบพับได้ ใช่
うん、洗いに。
เพราะว่าเรามีแล้ว อะไรได้เดี๋ยวเราไปดูอิจิรินชะกัน เราไปดูรถเข็นอีกไกลฮาเรากะ
ああ、そっか。それはじゃあ、この辺置いとくか。
อ่า
ね、ポイして。
อ่า そっちから
そうそう。どっか、どっかこれポイして、とりあえず。
でまた来る
うん。
あ、一輪車持ってくるここ。
そうそうそう。
いや、あの、一輪車は一輪車のところで、
一番向こう、あ、向こうであるんかな。あ、じゃあ一回払っ、
ピッピッっていうのがある。
ああ、じゃあ、なんで、あ、そっか、かけないとならないわね。
ああ、そうね。ちっちゃいけど。まあ、ある程度
うん。
คือมัน เนี่ยค่ะ เจลแอลกอฮอล์ที่นี่แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหอมก็มีขาย Drive Recorder
後方のドライブレコーダーがリアのドライ
อ๋อ ด้านหลัง มีเครื่องวิ่งนะคะ เราไม่วิ่งนอกบ้าน เราจะวิ่งในบ้านเหรอ
ブごまんよんせんえん。
そんなもんや。นี่นะคะ เราก็จะมีคล้ายๆกับที่เรามีนะคะ Wonder Co เป็นนั่งแล้วก็ อุปกรณ์ทำความสะอาด นี่ก็จะมีวูดเด็ก เก้าอี้ นี่ อันนี้ได้ เจ็ดพัน
アルミ。
อืม
大量在庫にて販売中。なんでコンパネこんな買ったんだ。
こう。あれ、最近ディーアイワイの多いじゃない？
<laughs>
なんか小屋を作る。これ、あ、นะคะก็จะมาดูรถเข็นแบบนี้เรียกว่าอิจิริงชะ ก็ประมาณราคาสองประมาณ หนึ่งพัน บาท เราจะไซส์
浅いのか深いのかなんだよね。
お父さんも使うのはこれでしょう。
やっぱこっちになるね。
メロディやってみ。
前やったね。こっちのがね、やっぱね。
やりにやすい？やりやすいけど深い。อันนี้มันลึก ก้นมันจะลึกแล้วมันแคบ
こっちのが安定感はある。
อืม
この、この距離、あと荷物が下に重心があるから、こっちのが運びやすい。
อืม
けど、
อันนี้ขนง่ายกว่า เพราะว่ามันแคบแล้วมันลึก
使いやすいのはそっち。
แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เอาของลง คือพอขนของแล้วนะคะ แล้วก็เทอ่ะ ไอ้แบบตื้นๆอ่ะ มันก็จะง่ายกว่า
うん、やっぱこっちだかな。やっぱこっちだね。
อืม ข้างบนแพงกว่า สี่พัน
アルミ。
อ๋อ เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมแต่อันนี้เป็นพลาสติกอะ プラ
あ、プラスチック。ま、これね、
プラってそんな丈夫なの？รถเข็นแบบใหม่ อัตราชีคาโตะ
ニューカート。
เหนื่อยมากกับงานสวน งานสวนคือแบบสวนรอบบ้านนะคะ อันนี้เป็นโซนซีเมนต์นะ จะซื้อเครื่องนี้นะคะ ไปผสมปูน ซื้อไหมคะพี่โย
セメント、あの、セメント太郎。
<laughs> ซีเมนต์
あ、くまモン。
คุมามอนทำไม คุมามอนคืออะไร
アスファルト、固まるアスファルト。
โอ้自分でできる？あ、これ、
市販ないです。
あ、これいいじゃん。これで混ぜたらいいんじゃない？
あ、砂ね。うんうん。まあ、これじゃ買えねえな。ちょっとな。
これでなんてあるけど買うじゃない？
ちっちゃいものはいっこ買っちゃってもいいけどね。いっこ買ってくるか。あ、奥にある。あ、あれは
届かない。
同じか。
うん。
いいか。
เลตัสยี่สิบบาท เราจะซื้อแคเบจ
邪魔になっちゃう。
เอ่อ
この辺。
ร้อยบาท เอ้ย สามร้อยเยน นี่หกสิบบาท มาจากคุมาโมโตะนะคะ ปกติอันนี้ อันนี้ของชิซูโอกะ ห้าสิบบาท หืม
あの
เออ ผักกาดขาวหกสิบบาทนะคะ หัวใหญ่มากดู มีเอริงกิ หัวหนึ่งถูกกว่าแบบครึ่งอะ อันนี้สามสิบบาท นี่คือเห็ด อืม นาเมโกะนะคะ แต่ว่าปกติอะเคยซื้อเป็น ห่อห่อที่เขาตัดรากมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราลอง โซนผักดอง
これか、これか。
เขา これは何？
うお、味噌漬け。これはもう速攻失敗して終わりそうだけど。
อันนี้อ่ะ
<laughs> あ、まだそっちの方がいいね。うん。
อันนี้คิวริเหรอ
そう、きゅうり。そっち大根。あ、これだね。
おいしいのある。
最近、最近子供、
เต้าหู้ถูกมาก อันนี้สามสิบแปดเอง
ちっちゃい、ちっちゃいのでいいな、これ。
อืม ใจเลย หรือว่าจะลองกินอันนี้ไหม อะไร食べてみる
あ、こっち。
เนี่ย 絹木綿
ああ。
開けてあるから。どうもわかんない。これ食べてみたい。
絹、あ、絹だけ買って。あ、うん、こっち、こっちだけこれにする。
つるんと。เป็นยี่ห้อที่ทำนัตโต้นะ
ごめんね、一緒に感じ。
คือ買うのはロースだけどね。
あ、本当。じゃあ、
じゃあ切り落とし。ちょっと
あ、向こう。
見る。เป็นโยเกิร์ต นี่นะคะ ดานอนที่เราเคยกินที่ไทย เดี๋ยวนี้พี่โยชอบมาแย่งกินเราก็ แย่งกินโยเกิร์ตเราก็เลยซื้อกล่องใหญ่ไป ในส่วนของนมนะคะที่เคยพูดไปนะคะในคลิปแรกๆเลย ก็จะเห็นนะนี่เหมือนนมมากนะคะ แต่ว่ากล่องมันไม่บุบแล้วก็เลือกที่มันมีรอยบุ๋มแบบนี้ก็คือนม นมชิซุโอกะ ลองกินดูแล้วกัน วันที่สิบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ